เฮ้ย
ตรงนี้จอดไม่ได้นะครับ
อะไรครับอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ้าว
ขาวเหลืองครับ
เดี๋ยวครับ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 คุณไปยืมชุดใครมาใส่ครับเนี่ยคุณไปยืมชุดใครมาใส่ครับ
ห้ามจอดครับ
อะไร
ห้ามครับห้ามครับ
อันนี้ของพี่เขาเนี่ยเป็นคนที่เวลาซื้อของอะไรต้องผ่อนนานตลอด
ทำไมครับ
นี่เขาดาวน้อยดาวน้อยไม่ดาวเดียวดาวน้อยดาวน้อยให้ผ่อนนาน ร่วมทำบุญกันหน่อยครับ
เอาละเอาครับ
แล้วแต่คุณแม่ครับ
แบงค์แรกครับ TikTok ออกทีวีด้วยเอาสิเอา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 
อ๋อ เดี๋ยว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 อันนี้เอามาจะซื้อเลยครับ ว้าจะนับเฉยๆโอ้โหงั้นเก็บเลยงั้นเก็บเลยเอา เอา
โอ้
หนึ่งร้อยบาทนะครับชุดแรกหนึ่งร้อยบาท
ย ขอบคุณมากครับแม่ครับ
คุณพี่ค่ะเชิญตรงนี้หน่อยค่ะช่วยพวงมาลัยหน่อย สาธุค่ะเฮงๆรวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณแม่สาธุ แม่แม่ ค่ะ
ตังด้วยครับคุณแม่ค่ะ
โทษครับโทษครับโทษอันไหนผัดหมี่อันไหนผัดหมี่ อันนี้เหรอ ยังไม่เคยกินลองกินก่อน
อุ้ยตายแล้ว
พี่ เฮ้ยพี่พี่อิ่มเลย
อร่อยนะลองดูสิ
คือไม่กล้ามันจะดูไม่ดีมันจะดูไม่งาม
ลองดูสิอร่อยจ้า เนี่ยดีเฮ้ย
เฮ้ยเอามาไหนพี่เอ็ม
ทำไมมีจานใหม่อ่ะ
ไม่รู้จะมาโต๊ะอ่ะ
เอ้ยมาไปนั่งโต๊ะเราไอ้นี่ไปเอาโต๊ะใครมา เอาไปเก็บรองเท้าโต๊ะเราก่อน
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอบคุณครับผมมากโอ้โห
ขอโทษเขา
อ่ะใครดอง
ไข่อะไรไข่ดำไข่แดง
เขาเขาไม่ชอบกินไข่แล้วก็ชอบกินฮอทดอก
อ่า
ก็ใส่ไปสิ
ใส่ได้ไหมล่ะ
ได
ก็ใส่มาสิก็ใส่มาสิ
้
ข้าไม่ได้ พูดเหมือนอยากจะลองกินของเขาอะเนาะ
เออ
ก็ไม่รู้ไม่ขนาปากไม่ขนาปากไม่ขนาปากหรอก
ขอดูพระเอกหน่อยนะ
อะไร
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันนอกสคริปต์ไม่ใช่เหรอมันไม่มีสคริปต์นี่พี่แจ๊คี
อะไร ไม่ม นี่นี่อ๋อ
เฮ้ย
เวลาตัวเองทำเขาล่ะ
ดูมีห่อไว้ห่อไว้ นี่
อ่อน
นี่นี่นี่ไม่ต้องห่วงนะคืนนี้ถ้าอาบน้ำแล้วขนตูดเปียกอ่ะมีไดมาด้วย
อะไร
ได้ใหญ่มากได้ใหญ่มาก โอ้ย
นี่
โอ้ย
สำอางของแท
เด็กที่หลังให้ใช้ใด้นะ
สีอย่างกับซุปเปอร์แมน
โอ้ยเดี๋ยวคืนนี้ใส่เหาะทั้งคืน
อยากดูใบนี้มากกว่า
เอ้
ใดก็
ย
นางเอกหน่อยเว้ยนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง นิด
เลย
เดี๋ยวก่อน
หนึ่ง
มันไม่เรียบร้อยจริง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอ้ยไม่เรียบร้อยเลยนี่พับไม่อย่างนี้เลยอย่างดีเอ้
ๆอ้ายมันไม่เรียบร้อย
ย อย่างนี้
เกงลี
นี่เรียบร้อยแล้วนะนี่เรียบร้อยมากแล้วเร็ว